ผม ร้อยตำรวจเอกเผด็จมารายงานตัวครับผม
ยินดีค่ะ ผู้กอง
คุณหนึ่งรีบไปแต่งตัวเถอะครับ เดี๋ยวผมจะขอพาคุณหนึ่งไปเลี้ยงฉลองสักหน่อย
ค่ะ
เดี๋ยวสิครับ
เป็นตำรวจอยู่ดีๆ ทำท่าเป็นผู้ร้ายไปได้
แล้วกลัวไหมล่ะ
ไม่กลัวแล้วค่ะ อุ๊ย ใครมา
ร้อยตำรวจตรีสมฤทัย
ค่ะ
<laughs> นี่ แสดงว่าผมถูกต้มจนเปื่อยเลยใช่ไหมครับ
แหมก็ตอนนั้นที่ฉันทำไปตามหน้าที่นี่คะ
ต่อไปเนี้ย ผมคงไม่มีเพื่อนที่ชื่อสมสุขอีกแล้วนะ
ทำไมล่ะคะ ในเมื่อคุณเอกยังคบกับเพื่อนผู้หญิงชาวบ้านธรรมดาธรรมดาได้ ทำไมคุณเอกจะคบกับตำรวจไม่ได้คะ
ผมกลัวถูกจับครับ
ถ้าอย่างนั้น
สำหรับหมวดแล้วเนี่ย ผมยอมให้จับตลอดไปเลยครับ
เหนื่อยใจ เมื่อเราหวนทบทวนบางอย่าง เหมือนเราอยู่ ระหว่างคลื่นลมกลางทะเล ลมแรงกระหน่ำพัด โดนสาดโดนซัดสวนเซ มาคิดดู ทุ่มเท เพื่ออะไร ทุ่มไป สุดชี
สารวัตรลาพักร้อนนะครับ ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไปไหนอ่ะ เข้าใจว่า คงจะหลบไปรักษาตัวสักพัก
อะไรคือ
ส้ม เขาเขียนใบลาออก
เห็น
พ่อบอกให้ทางผู้ใหญ่ระงับไว้
เจ็บคือช้ำน้ำตา
เพราะคนดีๆอย่างเขาเนี่ย
คือหัวใจ
เราไม่อยากเสียไป
อ่อนล้าร้าวรอนนี่เราทำเพื่อใคร จะทำทำไม ท้อใจ แต่บางคราว คิดไป ใจอ่อน เลือกเดินทางนี้เองและไม่เคยมีใครมาอ้อนวอน ฉากละครถึงตอนกรีดน้ำตา จุดหมายแห่งชีวิต คิดคนละอย่าง ทุกคนต่างขันแข่งคล้ายเป็นเกมกีฬา แม้เหนื่อย
คุณอยู่ที่ไหนนะ
สักเพียงไหน ต้องไขว่ต้องคว้าชัยมา บนสายทานศรัทธาสู้ไป
ผมมีข่าวดีมาบอกคุณ
ข่าวดีอะไรเหรอคะผู้หมวด เอ้ย ผู้กอง
ตอนนี้เรารู้แล้วว่าสารวัตรอยู่ที่ไหน
คิดอะไรอยู่คะ
คุณนมาศ
ค่ะ ฉันเองอะสิ ตกใจมากเหรอคะ เอ้ยนี่คุณ ฉันมีข่าวดีจะบอกคุณนะ คุณได้เลื่อนตำแหน่งละ คุณสารวัตร
เธอรู้ได้ไงว่าฉันอยู่ที่นี่
แหมคุณ ก็ฉันนะนอกจากจะเป็นสายลับแล้ว ฉันยังเป็นนักสืบมืออาชีพอีกด้วยนะ คุณอยู่ไหนฉันก็ต้องตามคุณพบอยู่ดีแหละ
เธอจะตามฉันมาทำไม ฉันยังไม่อยากพบใคร
ทำไมคะ คุณมีอะไรคะถึงได้หลบหน้าคนอยู่ที่นี่
ฉันยังไม่พร้อมที่จะพบใครเวลานี้
นี่ แม้แต่ฉันน่ะเหรอ
ฉันยังไม่อยากดึงเธอลงมาให้เสียชื่อเสียงเพราะฉัน
แต่นี่คุณ แต่เรายังมีสัญญากันอีกนะ จำไม่ได้เหรอว่าเรายังมีสัญญากันอยู่อ่ะ
ฉันฉีกสัญญาทั้งสองฉบับทิ้งลงไปแล้ว เธอสบายใจได้
ถ้างั้นก็ นี่ เอาของคุณคืนไปเช็คคุณอ่ะ ฉันยังไม่ได้เบิกเงินคุณมาใช้เลยนะ
เธอเป็นลูกสาวผู้การ ไอ้เงินแค่นี้มันคงไม่มีความหมายหรอก
แต่เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับใครนะ มันเป็นเรื่องระหว่างคุณกับฉันเท่านั้น
แต่เรื่องระหว่างเรามันสิ้นสุดลงแล้วเนี่ย